สุระเกษตรฟาร์ม สวัสดีค่ะพี่น้อง คลิปนี้พาพี่น้องมาเพาะพันธุ์กุ้งฝอย สามารถเลี้ยงในกะละมังได้เด้อพี่น้อง นี่เฮาก็ดักกุ้งขึ้นมาค่ะ แล้วก็มาคัดเอาแม่ไข่นะพี่น้อง อ่า ไข่เขียวๆแบบนี้เด้อพี่น้อง ที่เฮามองเห็นไข่เขานี่ก็คือเขาผสมพันธุ์มาแล้วนี่พี่น้อง อ่า หลังจากเขาผสมสามมื้อ เฮาก็สิเหลียวเห็นไข่สีเขียวอ่อนๆนะคะ ที่ท้องของแม่กุ้งเด้อพี่น้อง ต่อมาประมาณประมาณหนึ่งสัปดาห์ มันก็สิกลายเป็นสีเขียวเทาหรือว่าสีขุ่นๆนะคะ ก็สิมองเห็นจุดดำๆนั่นก็คือลูกตาของตัวอ่อนนั่นแหละพี่น้อง เออ เม็ดไข่ก็สิเป็นขนาดใหญ่ขึ้นกว่าเก่านะคะ เฮาก็คัดเลือกตัวที่เบิ่งมันสมบูรณ์สมบูรณ์น่ะพี่น้อง ที่มีไข่สีเขียวชัดเจน ยิ่งเฮาเหลียวเห็นลูกกระตา ลูกตาจุดดำๆ เห็นหลายๆ เห็นชัดๆนี่ ยิ่งดีเลย เฮาก็สิได้แม่ไข่ที่เขาใกล้ที่สิเคี่ยไข่ เวลาเฮาเอาไปเลี้ยงอะนะคะ อันนี้ก็คือดักจากในบ่อขึ้นมาเด้อพี่น้อง มีตัวน้อย ตัวใหญ่ มีกุ้ง กุ้งฝอยเด็กน้อย กุ้งฝอยหนุ่มสาวเด้อพี่น้อง ปนกันไปนี่ แม่คุ้มฝูงก็มีพี่น้อง ตัวใหญ่ก็หมู่ก็มี เฮาก็เลือกเอาตัวที่มันตัวใหญ่ๆเป้งๆ ค่อยสิได้ไข่หลายๆเด้อพี่น้องเด้อ อ่า นี่นี่พี่น้องตัวน้อยๆนี่ก็เป็นไข่แม่สาวพี่น้อง <laughs> กุ้งแม่สาว <laughs> ซ้ำนี่สิบ่ได้จักสามสิบไข่นี่บ่พี่น้อง สามสิบถึงห้าสิบไข่เนาะประมาณนั้นเด้อพี่น้อง มันตัวน้อย นี่ปานนี้พี่น้องเบิ่งตัวผู้พี่น้อง อ่า นี่กุ้งตัวผู้เป็นจังซี่เด้อพี่น้อง เนี่ยตรงหัวเขาสิเป็นสีเหลืองๆออกน้ำตาล ตัวจ้อยๆยาวๆแบบนี้พี่น้อง มันจะเป็นตัวน้อยกว่าตัวแม่เด้อตัวผู้อ่ะ อ่า เขาก็เอาตัวผู้ใส่ไปให้เขานำพี่น้อง ให้มันเป็นธรรมชาติเนาะ สิเป็นตัวผู้กับตัวแม่ต้องอยู่นำกัน เขาก็คัดไปเด้อพี่น้อง มื้อนี้เขาสิคัดเอาใส่กะละมังของเขาเนี่ยจักห้าสิบแม่เด้อพี่น้อง กุ้งตัวผู้ก็เอาจากครึ่งนึงจากยี่สิบ ยี่สิบกว่าตัวก็พอ อ่า กุ้งตัวแม่เอาจากห้าสิบแม่ อ้าว นี่แหละพี่น้องเบิ่งคุณนะ เขาก็เอาตัวเป้งๆเอาเด้อพี่น้องเด้อ ตัวแห้งสมบูรณ์แห้งไก่สิเคี่ยไข่แห้งดีพี่น้อง วันนี้เขามาเตรียมกะละมังไว้เด้อพี่น้องเด้อ น้ำก็เป็นน้ำสะอาด คันพี่น้องบ่มีน้ำในบ่อก็เอาน้ำสะอาดนั่นล่ะ มื้อนี้เขาใส่น้ำในบ่อของเขาที่เขาเคยอยู่นะพี่น้องเอามาใส่เครื่องกะละมังเด้อค่ะ อันท่อท่อนี่เอามาห้องเด้อพี่น้อง เอามาห้องบ้านเขา แล้วเราก็ต้องมีออกซิเจนให้เขานำเด้อ มื้อนี้ อั่น เราใช้เป็นปั๊มน้ำพี่น้อง ปั๊มน้ำวน แต่ว่าข้อเสียก็คือ อันนี้ไข่มันสามารถเข้าไปในปั๊มได้พี่น้อง คันพี่น้องได้เป็นออกซิเจนแฮ่งดีเลยค่ะ อ่า บัดนี้ก็มาเบิ่ง อั่น บ้านของกุ้งนะพี่น้อง นี่ มื้อนี้เราใช้ตาข่ายพลาสติก พี วี ซี เอามาเย็บ เอามา อั่น นี่เชือกมัดมัดแบบนี้นะพี่น้อง เราใส่ท่อเล็กๆน้อยๆในในบ้านเขาเพื่อที่จะให้เขาไปหลบไปซ่อนเด้อ ได้แล้วก็เอามาตั้ง อ่า บนที่รอง เราต้องรองไว้แบบนี้พี่น้อง เพื่อที่สิให้เวลาเขาเขี่ยไข่เสร็จแล้วอะ ไข่ก็สิลงไปอยู่ในในกะละมังนั่นแหละ ก็คือไข่ไข่สิได้ลงจากตะแกรงนี่ไป ลอดตะแกรงลงไปอะพี่น้อง อ่า คันซั้นเขาก็สิกินไข่เขาเด้อ การให้อาหารก็ตอนแลงเด้อพี่น้อง มื้อละครั้ง ให้น้อยน้อยจักหยิบมือหนึ่งก็พอ หยิบมือน้อยน้อย เราก็สังเกตเบิ่งว่าเขากินเบิดบ่นะคะ คันกินบ่เบิดก็ให้น้อยลงอีก นี่พี่น้อง พอได้แล้วนี่เราก็เอามาคัดแม่พันธุ์ ตัวที่มันสมบูรณ์สมบูรณ์ คัดใส่ลงไป เอาลง เอาลงไปในบ้านเราที่เราเตรียมไว้เนี่ยพี่น้อง นับใส่จากกะละมังละห้าสิบตัวเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ขนาดกะละมังก็คือ กะละมังใหญ่ธรรมดาธรรมดาของเรานี่แหละ แล้วเราก็ใส่ตัวผู้ลงไปนำเด้อพี่น้องจากยี่สิบตัว ยี่สิบถึงยี่สิบห้าตัวเด้อพี่น้อง กับแม่ไข่ห้าสิบตัว ใส่ลงไปในบ้านนี่แหละพี่น้อง หลังจากที่เราใส่ไปนะพี่น้องสักประมาณสองสัปดาห์ สองสัปดาห์เขาก็สิเขี่ยไข่เบิดทุกตัวเลยพี่น้อง เราค่อยย้ายแม่พันธุ์ออกให้เหลือแต่ไข่กับตัวอ่อน ฟักไปเรื่อยๆ สักสองอาทิตย์นะพี่น้องเราก็สิเริ่มเห็นเป็นแพลงก์ตอน เห็นเป็นตัวคล้ายๆลูกน้ำอะนะคะ แล้วมันก็สิใหญ่ขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆ เดี๋ยวคันมันใหญ่พอที่กล้องที่จับถ่ายรูปได้แล้วนะพี่น้อง เดี๋ยวสิให้พี่น้องเบิ่ง ตอนนี้เขาก็ยังเป็นน้อยๆอยู่ มันจะมีกะละมังที่เฮ็ดไว้แล้ว แล้วเขายังเป็นตัวอ่อนๆน้อยๆนะคะ นี่พี่น้องใส่ลงไปเรียบร้อยแล้ว ให้เขาอยู่ในบรรยากาศแบบนี้พี่น้อง มักหลายเด้คันน้ำวนน้ำแบบออกซิเจนแบบนี้นะกุ้งเขามักหลายพี่น้อง คันมีภาชนะน้อยกว่านี้เราก็ใส่ตัวน้อยโตกว่านี้ อ่า เสร็จแล้วเราก็ให้เขาอยู่แบบอย่างนี้เลย หาวัสดุอิหยังก็ได้มาปิดไว้พี่น้องให้มันมืดๆเด้อ แค่นี้แหละพี่น้องเรียบร้อยแล้ว ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมเด้อ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อจ้า พอเขาเป็นตัวอ่อนแล้วคลิปหน้ามาพ้อกันเด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ